วันนี้ผมมี1ช่องทางในการเรียนรู้ฟรีๆมาแจกสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ ไปจนถึงเทรดเดอร์ขั้นสูงมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบ ผมมีของฟรีที่พิเศษมากๆ มาแจกให้กับเพื่อนๆพี่ๆอีกด้วยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดนะครับ มีหลายท่านที่ทักเข้ามาสอบถามที่เพจอยู่บ่อยครั้งนะครับว่าอยากเริ่มเทรดต้องทำยังไง เลือกโบรกเกอร์ไหนดี แล้วเลือกยังไง ต้องใช้บัญชีแบบไหน แล้ว spread เท่าไหร่ถึงจะโอเค ในวันนี้ผมมีคำตอบให้แน่นอนครับ เพราะว่าผมรู้ดีว่าสำหรับเทรดเดอร์สิ่งสำคัญที่สุดคือการเข้าใจพื้นฐานอย่างถูกต้อง และทุกคำถามคุณสามารถหาคำตอบได้ทันทีจากหลักสูตรฟรี 5 บทเรียนนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปดูเนื้อหาได้เลยนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนภาษาตามที่ตัวเองถนัดนะครับ เขาก็จะมี 5 บทเรียนให้สำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ หลักสูตรก็จะเป็นหลักสูตรที่เข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็สามารถทำความเข้าใจได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ และเมื่อคุณเข้าใจพื้นฐานดีแล้ว ส่วนสำคัญถัดไปที่จะพาคุณไปอีกขั้น และเป็นส่วนที่สำคัญมากๆ นั่นคือการเข้าใจกราฟแท่งเทียนนะครับ แล้วก็มาที่การวิเคราะห์และการศึกษามาที่ FBS Academy นะครับ คลิกเข้าไปเราก็จะกลับมาที่หน้าเดิมนั่นเอง จากนั้นเราก็ไปที่หลักสูตรถัดไปนั่นก็คือหลักสูตรสำหรับเทรดเดอร์ขั้นสูงนะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนภาษาเช่นเดิมนะครับ หลักสูตรนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจสิ่งที่เรียกว่ากราฟได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่มองเห็นแต่อ่านออก และตีความได้อย่างแม่นยำ และเมื่อคุณเข้าใจความจริงของแท่งเทียนแล้ว มันจะนำทางคุณไปสู่กลยุทธ์การเทรดที่แข็งแรง และเพิ่มความมั่นใจให้คุณมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากกลยุทธ์ที่ดีแล้ว สิ่งที่คุณต้องมีควบคู่ไปก็คือข้อมูลเชิงลึกที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด และก็รอบคอบมากยิ่งขึ้นครับ ข้อมูลที่คุณใช้ต้องถูกต้องรวดเร็ว แม่นยำ และที่สำคัญต้องมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้จริงๆ ไม่ใช่แค่ข่าวลือที่มาจากกระแสของโซเชียล หรือถ้าคุณต้องการอัปเดตความรู้ก็ไปที่เมนูบริษัทและสัมมนาออนไลน์ได้เลยครับ เรียกได้ว่าคุณจะได้ทั้งเครื่องมือและความรู้ไปพร้อมกันเลยนะครับ ลงทุนกับข้อมูลที่สดใหม่ และเรียนรู้จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ นี่แหละครับคือเส้นทางของเทรดเดอร์ที่พร้อมจะเติบโต และที่สำคัญนะครับทั้งหมดที่พูดมาคุณสามารถเข้าถึงได้ฟรีผ่านโบรกเกอร์ FBS ได้เลยครับ ก่อนที่คุณจะรีบเปิดบัญชี คุณต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับว่า FBS มีความน่าเชื่อถือจริงหรือเปล่า และวันนี้ผมมีวิธีง่ายๆ ที่ใครก็สามารถทำได้เพียงแค่ 4 ขั้นตอนในการตรวจสอบโบรกเกอร์มาฝากเพื่อนๆพี่ๆกัน อย่างแรกก็คือความน่าเชื่อถือโบรกเกอร์มีใบอนุญาตหรือไม่ ประเภทของบัญชี และก็ spread มีความเหมาะสมในการเทรดมากน้อยแค่ไหน ระบบฝากถอนรวดเร็วและโปร่งใสหรือไม่ แล้วก็ความเหมาะสมกับคนไทย สามารถฝากถอนผ่านธนาคารไทยได้ไหม แล้วมีเมนูภาษาไทยหรือเปล่าวิธีการตรวจสอบความน่าเชื่อถือก็สามารถเข้ามาที่แถบเมนูบริษัท แล้วก็เกี่ยวกับ FBS นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็นว่า FBS เนี่ยเขาได้รับใบอนุญาต FSC นะครับ ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะของหน่วยงานกำกับดูแลความก้าวหน้าการต่อสู้ การฟอกเงิน การสนับสนุนทางการเงินแก่ผู้ก่อการร้าย ระบบกฎหมายของเบลิสเนี่ยปฏิบัติตามหลักสากล เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและความสม่ำเสมอในกฎระเบียบเทรดเดอร์จึงไว้ใจได้ว่ากราฟของโบรกเกอร์ FBS เป็นกราฟที่มีคุณภาพปลอดภัยไร้กังวล มาถึงในส่วนของประเภทบัญชีนะครับสำหรับ FBS ตอนนี้ก็มีบัญชีหลักๆอยู่ 2 ประเภทก็คือบัญชี Standard แล้วก็บัญชีเซนนั่นเองนะครับบัญชี Standard ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการกำไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับแล้วก็ spread ต่ำได้เลเวลเลตสูงเหมาะสำหรับคนที่เริ่มมั่นใจในการเทรดแต่สำหรับคนที่อยากจะเริ่มเทรดและยังไม่กล้าลงทุนในจำนวนเงินที่มากก็สามารถเข้าสู่ตลาดได้ด้วยบัญชีเซนสำหรับบัญชีเซนถ้าเติมเข้าไป10เหรียญคุณจะได้ 1,000 เซนเหมาะสำหรับการฝึกซ้อมทดสอบระบบเทรดการบริหารจัดการเงินทุนและจิตใจในตลาดจริงเราไปดูที่ค่า spread กันดูบ้างนะครับไปที่เมนูการซื้อขายแล้วก็มาที่เงื่อนไขการซื้อขายนะครับเพื่อที่เราจะได้มาดูข้อมูล spread นั่นเองนะครับ spread ต่ำเป็น spread แบบลอยตัวตั้งแต่ 0.7 pip ขึ้นไปนะครับปริมาณการซื้อขายก็คือการออก lot size นะครับสามารถออก lot size ตั้งแต่ 0.01 ถึง 500 หลอตได้เลยแล้วก็ยังสามารถตั้งคำสั่งซื้อขายล่วงหน้าได้ถึง 200 คำสั่งเลยทีเดียวและการดำเนินการซื้อขายรวดเร็วมากๆนะครับใช้เวลาเพียง 0.01 วินาทีเท่านั้นเองนะครับนอกจาก spread ต่ำแล้วนะครับการเทรดก็ไม่มีค่าคอมมิชชั่นอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการขายแล้วเขาก็ยังมีบริการฟรี swap นะครับสำหรับคนที่ถือออเดอร์ข้ามคืนอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีเลเวลเลทสูงสุดให้ถึง1ต่อ 3,000 นะครับแล้วเขาก็ยังมีการป้องกันยอดเงินคงเหลือติดลบรวมถึง Stop Out อยู่ที่ 20% ด้วยนะครับมาดูที่การฝากถอนนะครับเขามีวิธีการฝากและถอนเนี่ยมากกว่า 200 วิธีการนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งโบรกเกอร์นะครับที่มีช่องทางการฝากถอนค่อนข้างที่จะหลากหลายและการฝากขั้นต่ำเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ 5 เหรียญเท่านั้นเองเทรดได้กำไรแล้วสามารถถอนได้ทันทีไม่มีค่าคอมมิชชั่นในโบรกเกอร์ FBS นะครับสำหรับโบรกเกอร์ FBS นะครับก็เปิดทำการมาตั้งแต่ปี 2009 นะครับเป็นโบรกเกอร์ชั้นนำระดับโลกนะครับที่ได้รับใบอนุญาตและได้รับรางวัลมากมายโดยให้บริการผลิตภัณฑ์ด้านการเทรดเครื่องมือช่วยการวิเคราะห์รวมไปถึงแหล่งความรู้สำหรับนักเทรด FBS เป็นแบรนด์สากลที่ดูแลโดยหลายบริษัททั่วโลกนะครับนักเทรดสามารถเทรดผ่านแพลตฟอร์มยอดนิยมอย่าง MT4 และ MT5 ได้อย่างสะดวกทั้งเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับนอกจากนี้เขายังให้บริการมากกว่า 150 ประเทศทั่วโลกนะครับได้รับรางวัลระดับนานาชาติมากกว่า 100 รางวัลสร้างประสบการณ์เทรดที่เหนือกว่ามาอย่างยาวนานมากกว่า 16 ปีมีนักเทรดมากกว่า 25 ล้านคนที่ไว้ใจในการใช้บริการ FBS ตอนนี้เขาก็จะมีทั้งเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับสามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับวิธีการสมัครก็ใช้ขั้นตอนเพียงไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นก็สามารถสมัครใช้งานได้แล้ว อย่างแรกก็เข้าไปที่เว็บไซต์ FBS นะครับพิมพ์เข้าไปใน Google ก็ได้หรือจะกดจากลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเข้ามาแล้วนะครับหน้าตาเว็บไซต์เขาก็จะมีข้อมูลหลากหลายให้เราได้เรียนรู้ก่อนที่จะสมัครไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งกลยุทธ์รู้ทันข่าวสารใครอยากเติมความรู้ให้กับตัวเองนะครับก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับมีหลายหลักสูตรอย่างที่แจ้งไว้เบื้องต้นก็คือบทเรียนสำหรับมือใหม่หรือบทเรียนสำหรับเทรดเดอร์ขั้นสูงนะครับบทเรียนสำหรับนักเทรดรวมถึงบล็อกของเทรดเดอร์นะครับ เขาก็จะมีชุมชนนะครับ เป็นพื้นที่สำหรับอัปเดตกิจกรรมและข่าวสารใน Telegram นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังมีการสัมมนาออนไลน์นะครับในการ stream สดสำหรับคนที่ใช้ FBS ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมออนไลน์ได้ฟรีเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบอัปเดตแล้วหาความรู้เนี่ยก็ห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะของฟรีดีๆ มีอีกมากมายนะครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถเทรดได้ถึง 550 ตราสารเลยนะครับ ใครถนัดตัวไหนเนี่ยก็สามารถเลือกเทรดได้ตามต้องการเลยนะครับ เพิ่มความมั่นใจแล้วก็ความปลอดภัยอย่างหายห่วงนะครับ ด้วยมาตรฐาน FSC นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับเส้นทางการเงินของการเทรดก็จะปลอดภัยและมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยการควบคุมและรับรองของ SSL นั่นเองนะครับ ในส่วนของวิธีการสมัครนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ เราสามารถคลิกไปที่เปิดบัญชีได้นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ เด้งมาที่หน้านี้นะครับ กรอกอีเมล ต้องเป็นอีเมลที่สามารถยืนยันตัวตนได้นะครับ หลังจากนั้นก็กรอกชื่อนะครับ กดลงทะเบียนก็สามารถเข้าใช้งานได้เลย หรือจะใช้วิธีที่ง่ายกว่านั้นก็ได้นะครับ ใครมีบัญชีโซเชียลต่างๆ อย่างเช่น Facebook นะครับ ก็สามารถใช้บัญชี Facebook เนี่ยสมัครใช้งานในการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ FBS ได้เลยนะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นบัญชี Google นะครับ ก็ใช้บัญชี Google ในการสมัครได้เช่นเดียวกัน Apple ID นะครับ ตอนนี้เห็นว่ามีปัญหาในการใช้งานด้วย Apple ID ตอนนี้ก็เข้าใช้งานไม่ได้ชั่วคราวนะครับ ก็แนะนำเป็น 2 ช่องทางนี้นะครับ เป็นช่องทางที่ง่าย แล้วก็สมัครใช้งานเพียงแค่ไม่กี่คลิกเท่านั้นเองนะครับ และพิเศษสำหรับ 10 ท่านแรกนะครับ ที่สมัครใช้งานโบรกเกอร์ FBS เมื่อสมัครใช้งานแล้วเปิดบัญชีแล้ว สามารถติดต่อทักเข้าไปที่เพจนะครับ เพื่อรับสิทธิพิเศษในการรับอีบุ๊กฟรี พร้อมรับคำแนะนำส่วนตัวกับผมได้เลยนะครับ เพียง 10 ท่านแรกเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะถามเรื่องระบบเทรดหรือนำระบบเทรดที่ตัวเองใช้อยู่มาพัฒนา หรือจะพัฒนาต่อยอดจากอีบุ๊กที่ผมแจกไปก็ได้เช่นเดียวกัน คุณไม่จำเป็นต้องเทรดเป็นร้อยท่า แต่คุณรู้เพียงว่าท่าไหนที่คุณสามารถทำกำไรได้ซ้ำๆ แล้วถ้าคุณเทรดแล้วย่ำอยู่กับที่โอกาสนี้คุณควรจะคว้าไว้ แล้วพบกันนะครับสำหรับวันนี้ KC Forex Trading สวัสดีครับ